สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจมิตซูโปปัง แล้ววันนี้นะคะ พาลูกค้ามาชมรถกระบะหัวเดี่ยวคันนี้เลยค่ะ ใครที่เป็นเจ้าของสวนเจ้าของไร่นะคะ มาดูคันนี้เป็นแนวทางได้เลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เราจัดเต็มแน่นอน และนี่ค่ะสำหรับกระบะหัวเดี่ยวคันนี้นะคะจัดเต็มแน่นๆกับชุดแต่ง TWI นะคะสำหรับคันนี้เลยมาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นเหล็กทั้งโครงเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะ และมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ LED แบบนี้เลยนะคะส่องสว่างแน่นอนเข้าสวนเข้าไร่นี่จ้าเลยนะคะสำหรับแสงตัวนี้นะ จัดเต็มไปเลยค่ะ และมาพร้อมกับตัวนี้เลยคือสายลากจูงค่ะ ตัวนี้เป็นสายลากจูงนะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เป็นโครงเหล็กเลย ตัวนี้นะคะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็การลากจูงเนี่ยคือไม่มีปัญหาแน่นอนเลย และยังไม่พอสำหรับตัวไฟด้านหน้านะคะ เราก็ยังทำการครอบไฟสวยๆให้แบบนี้เลยสำหรับตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ มาต่อกันในส่วนของด้านข้างคันบ้านนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถแบบกระบะเดี่ยว 4x4 นะคะ เป็นรถกระบะยกสูง แล้วก็คันนี้นะคะเราจัดเต็มมาในส่วนของตัวล้อด้วย ตัวล้อตัวนี้นะคะ เป็นตัวยางแม็กซิสนะคะแม็กขอบ 16 ตัวนี้ก็คือนิยมใช้กันมากๆเลยสำหรับการเข้าไร่กันนะคะ เป็นตัวที่ทำให้รถตัวนี้นะคะ เพิ่มความสูงเข้าไปอีก มาพร้อมกับตัวนี้เลยซุ้มล้อนะคะ ปักหมุดให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีขนาด 6 นิ้วนะคะ หรือใครที่ชื่นชอบอยากได้ขนาด 3 นิ้วก็แจ้งได้นะคะ และมาในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้าง สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้เป็นของตัวเองได้เลย อย่างของลูกค้าท่านนี้นะคะ ชื่อของลูกค้านะคะสวนอุ่นไอรักนี่คือชื่อของสวนของลูกค้านะ ใครที่อยากได้การออกแบบดีไซน์ตัวสติกเกอร์นะคะ แบบไหนเนี่ยแจ้งได้เลย พร้อมกับโลโก้ของสวนของลูกค้าด้วย และต่อกันด้วยของเบ้ามือนะคะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นเบ้ามือจับนะคะ พร้อมฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate ค่ะ รับประกันความร้อนให้ถึง 10 ปี และต่อกันด้วยของคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ก็เป็นคิ้วกันศาสตร์เป็นเกรด VIP เลยนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยที่ติดตั้งให้กับลูกค้า ส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้าง แต่บันไดข้างของเรานะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะคะ นี่คือเหล็กทั้งชิ้นเลย แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆ ต่อกันด้วยคอกด้านบนนะคะ คอกด้านบนก็เป็นคอกที่เสมอเก่งนะ ตัวนี้ก็คือสามารถแจ้งได้ว่าอยากได้เป็นคอกแบบเสมอเก่ง หรือว่าสูงกว่าตัว ตัวเก่งของตัวรถได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กทั้งชิ้นเหมือนกันนะคะ เราใช้เหล็กที่มีคุณภาพแล้วเป็นเกรดพรีเมียมเลยสำหรับเหล็กตัวนี้นะคะทำการบรรทุกของนี่คือทนทานและแข็งแรงแน่นอนค่ะและมาต่อกันในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายของเรานะคะ เรายังทำการครอบไฟท้ายสวยๆแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วย มาพร้อมกับกันชนด้านหลังเป็นชุดแต่งเดียวกันกับตัว TWI ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันเป็นโครงเหล็กทั้งคันเลย พร้อมกับสายลากจูงนะคะ และยังมีไฟส่องสว่างป้ายให้กับลูกค้าด้วย อันนี้เวลาเดินทางตอนแบบส่งของหรือว่าบรรทุกของตอนกลางคืนนะคะ ก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ตัวเหล็กตัวนี้นะคะ มีการโอบรัดมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะทำให้การใช้งานนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานแบบนี้นะคะ ในส่วนในรายจัดแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ทักสอบถามเข้ามาในเพจของมิตซูโปรปังไว้ได้เลยค่ะ เราจะมีโปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้ให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยแคมเปญตอนนี้เป็นแคมเปญพิเศษมากๆเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจในเรื่องของกระบะหัวเดี่ยวนะคะ จองตอนนี้พร้อมรับชุดแต่งเต็มแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ